วัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะมาทำเมนูปักใต้จ้ะ แกงส้มหน่อไม้ดอง ใส่ปลาทูสดเนาะเพื่อนๆเนาะ หรือแกงเหลืองปักใต้ จอยก็มีพริกแกง แกง แกงส้มปักใต้นี่แบบว่าของแท้เลยจ้ะ พอดีเพื่อนจอยเขาให้มาเนาะ คนใต้พอดีเพื่อนๆเอ้ย ก็ได้ได้พริกแกงแบบว่าของใต้โดยตรงอะจ้ะ ส่วนหน่อไม้ดองจอยก็ซื้อมาจากร้านจีนจ้ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ยี่ห้อนี้เนาะ มันมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ทุกคนเราต้องเอากรรไกรตัดเอาจ้ะ ตัดไอชิ้นประมาณพอคำเราอะเพื่อนๆ นะเราก็ตัดไปจ้า ล้างให้สะอาด แล้วก็ล้างล้างอย่างเงี้ยจ้ะ เพราะว่าชอบกินแกงหน่อไม้มากเพื่อนๆ แต่ว่าหน่อไม้ดองต้องกินแบบของบ้านเรานะมันจะมีความเปรี้ยว อันนี้เขาก็มีความเปรี้ยวอยู่จ้ะทุกคน แต่กลิ่นก็ค่อนข้างจะแรงเราก็ต้องล้างดีๆจ้ะ เพราะว่าทำทีหนึ่งนี่กลิ่นโอ้โหสุดยอดเพื่อนๆเอ้ยทั่วบ้านเลยจ้ะ จอยก็ล้างหลายน้ำอยู่จ้ะทุกคน นี่ฉีกออกจ้ะ ชิ้นไหนมันใหญ่เกินไปก็ฉีกเอาจ้ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำสักหน่อยจ้ะ นี่จ้ะหน่อไม้ดองนะที่ที่จอยเตรียมเอาไว้ แล้วก็ปลาทูสด แล้วก็น้ำมะขามเปียกจ้า แล้วก็พริกแกงจ้ะ แล้วจอยจะมีเกลือน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็มะนาว แต่จอยลืมถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ ตั้งน้ำจ้ะ ใส่พริกแกงลงไป คนพริกแกงให้เขาละลายให้เข้ากับน้ำจ้ะ เนี่ยจ้ะคนไปใช้เวลานอนนานหน่อยจ้ะ จอยก็ไม่รอให้น้ำแบบน้ำเดือดนะเพื่อนๆนะคนไปเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดจ้ะ ดูก่อนพริกมันยังไม่แตกตัวกันเลยจ้ะ พริกแกง ยังจับกันเป็นก้อนแล้วก็คนให้ให้เขาละลายนั่นแหละจ้ะทุกคนนะ นานๆที่จอยจะได้กินเมนูนี้ทุกคน เพราะว่าพริกแกงอ่ะค่อนข้างหายาก พอดีเพื่อนจอยเขาเขาให้มาจ้ะ เขาเป็นคนใต้เนาะ แต่ว่าพริกแกงอันนี้จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ความรู้สึกของจอย จากนั้นจอยก็ใส่หน่อไม้ลงไปก่อนเลยจ้ะ หน่อไม้ดองจ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนจ้ะ บางคนเขาก็แกงใส่กุ้งสดได้นะทุกคน จะใส่ปลาอะไรก็ได้จ้ะ จะใส่ปลาซาบะก็ได้ หรือจะใส่ปลาทูสดก็ได้ หรือปลานิลหรือปลาอะไรก็ได้จ้ะ เติมน้ำตาลปี๊บลงไป น้ำมะนาวลงไปจ้ะ น้ำมะขามเปียก ก็ใส่ลงไป เพื่อนๆต้องชิมรสที่ว่าเพื่อนๆชอบนะ เพื่อนๆนะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามตามใจลิ้นเราเลยจ้ะนะ จอยชอบรสชาติออกเปรี้ยวนิดๆ อมเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะนะ นั่นแหละจอยก็ทำสไตล์ของจอยเองนี่แหละเพื่อนๆเอ้ย ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยจ้ะ จากนั้นจอยก็จะเติมไอ้นี่ลงไปด้วยนะเพื่อนๆนะ เกลือจ้ะนะ เดี๋ยวจอยก็จะใส่เกลือ ปรุงตามรสที่เราจะกินนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปนี่เกลือ จอยไม่ได้ใส่ผงชูรสนะเพื่อนๆนะ ใส่เกลือ จากนั้นก็ปล่อยให้เขาเดือดจ้ะนะ ตักฟองออกจ้ะ ก็ทำไม่นานหรอกเมนูนี้ง่ายอยู่จ้ะนะ ถ้ามีเครื่องครบก็แป๊บเดียวจ้ะทุกคน จากนั้นใส่ปลาทูสดลงไปจ้ะ จอยก็หั่นเป็นครึ่งอย่างที่เห็นนั่นแหละจ้ะ ถ้าใส่เป็นตัวก็ได้ แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบไหนอะจ้ะทุกคน ปล่อยให้เขาเดือดจ้ะ อย่าไปคนเขามันจะคาวจ้ะ ให้เขาสุกก่อนค่อยคนทีเดียว ถ้าคนบ่อยๆเนื้อปลามันจะจะแหลกจ้ะนะ จะแหลกจะเละ แล้วก็จะเหม็นคาวจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ไฟก็เดือดดีเหลือเกิน นะหม้อแกงจอยนี่ นี่จ้ะ ถึงคนได้สุกแล้วก็คนได้จ้ะ เห็นไหมล่ะ ปลาก็สุกแล้วจ้ะ เนื้อปลา เนื้อปลาก็จะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะ ปลาทูแช่แข็งอะเพื่อนๆนะ ปลาทูสดแช่แข็ง จอยซื้อมาจากร้านจีน ที่เมืองลีดจ้ะ นี่เห็นไหมทุกคน นี่จ้ะ สุกแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะ อุ้ยกลิ่นนี่ไม่ต้องบอกใครเลยเพื่อนๆเอ้ย รันจวนออกไปถึงข้างนอกอะจ้ะกลิ่น แต่ก็ของแซ่บนะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเครื่องแกงเขาจะมีกะปิไง มันก็เลยจะกลิ่นแรงหน่อย นี่จ้ะ ทำทีละเยอะสามารถเก็บใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ กินยามหน้าหนาวได้จ้ะ ไม่ใช่ว่าจอยจะมากินวันเดียวหมดเด้อเพื่อนๆเนี่ยหม้อใหญ่ๆอย่างเงี้ย ปิดฝารอให้เขาเย็นจ้ะทุกคน จากนั้นจอยก็จะตักแล้วจ้ะ เย็นแล้วก็ตักเอาไปกินกับข้าวกันจ้ะทุกคนไปไปกินด้วยกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มามาทานข้าวด้วยกันจ้ะ หิวข้าวเพื่อนๆเอ้ยแกงส้มปักใต้จ้ะ แกงเหลืองนี่แหละทุกคน หน่อไม้ดองจ้ะ มันก็ไม่อร่อยเท่าหน่อไม้ดองบ้านเราหรอก แต่ก็พอกินได้จ้ะนะสามีจอยไม่กินเด้อจ้ะเด้อ ลูกสาวจอยคนเล็กอะ คนโตอะกิน คนเล็กไม่กินจ้ะ พี่แอนดี้ไม่กินจ้ะไม่เผ็ดมาก กำลังพอดีจ้ะ นี่ แซ่บเพื่อนๆหิวข้าว ข้าวจอยเนี่ยคือข้าวเช้าด้วยนะเนี่ย ข้าวเช้าข้าวเที่ยงจ้ะ เพราะช่วงเช้าจอยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยกินข้าวไงทุกคนจอยจะกินจะดื่มแต่กาแฟจ้ะนะ ดื่มกาแฟแล้วข้าวไม่กินอย่างเงี้ยจ้ะ โอ้แซ่บมาเด้อทุกคนมา อุ่นข้าวเย็นกินจ้ะ ไม่ได้หุงข้าวใหม่ กินข้าวเย็น จะใส่กุ้งก็ได้นะทุกคนใส่กุ้งใส่ปลาซาบะ เรามีปลาอะไรเราก็ใส่ไปจ้ะ พอดีจอยซื้อปลาทูมาจอยก็เลยใส่ปลาทูจ้ะ แต่เราสามารถใส่ปลาอย่างอื่นได้จ้ะ ชอบปลาอะไรก็ใส่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนจอยไม่มีปลาทูจอยก็จะใส่ปลาซาบะเพื่อนๆเพราะเนื้อมันเยอะไงปลาซาบะ แซ่บ นานๆจะได้กินที กินอีกคำหนึ่งจอยก็จะขอตัวลาแล้วจ้ะเนี่ยคำใหญ่ๆเลย จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้าขอบคุณค่ะ